สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะเราก็จะมารีวิวขนม หรืออาหารกันนะคะ วันนี้น้องปลาบปลื้มก็จะอยู่ด้วยนะคะ มาดูกันนะ สวัสดีเร็วทึ่งตื่นเลยนะคะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ สวัสดีครับหน่อย น้องปื้มปากบวมเลยต้องทายาม่วงนะคะ ดู ขนมหกเลอะหมดเลยอ่ะ กินนี่นะคะ ก็ชอบกินขนมนะ บึ้มเอาไหมครับ อันนี้ไหมพี่มีขนมให้ด้วย เอาไหม ขนมปัง นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะปื้ม
โดนัท
สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับคือขนมยาม่วงไม่เจ็บเนาะใช่ไหม นะคะอ่ะชอบเฟรนช์ฟรายไหมเนี่ย ใครชอบเฟรนช์ฟรายยกมือ
นี่คือ
ใช่ไปของพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงเรียนนะคะเป็นโรงเรียนอนุบาลเนาะก็จะ
ตัวไต่อ่ะมันไต่
ก็จะประมาณ
ดู
เลขคี่กับเลขคู่นะคะแยกกันแล้วก็ เลขคี่ไปก่อนนะคะหนูเลขคี่นะคะพอยี่สิบเก้านะคะ ไป นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูปรับบึ้มต่อนะ เอ๊ะ
คอมโบอะไรวะรู้จักแต่คอมโบ
<laughs> มาเร็วหาอะไรกินกันนะคะกินไหม
ไหนดี
แต่ให้อัพอะไรวะ
ไม่รู้เลยแต่ตอนนี้เสื้อนักเรียนพี่ก็น่าจะใส่ได้แหละเนี่ยค่ะไปจัดเต็มเลยค่ะแล้ว นะทุกคน
มันรวมนี่หว่า
เดี๋ยวเรานะคะก็จะลง
อืม
YouTube นะ แต่ว่า อร่อยไหมปื้ม ไม่ไม่มีแต่อะไรนะคะ หิวไหมคะ เค เอฟ ซี มากินกินมาเดี๋ยวมาป้อนน้องกันใครมานี่มานี่ ตรงนี้ครับ มาตรงนี้
แล้วเขาต้องเพิ่มแล้วเขาจะแต่เขาต้องเพิ่มอะไรก่อน
มาตรงนี้ เอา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  มา มานั่งตรงนี้ อ้ามอ้าม ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าม อร่อยไหม
อืม
อืมก็จ้าจ้า ก็
แล้วไอ้อันแรกคืออะไรอ่ะที่มันเป็นกลมๆ
อ่ะกินเลย แป๊บซี่
โอ้ยรู
นอนไปแล้วก็มัน
บอดีโออยู่ตรงไหนล่ะเฮ้ย ข้างป่า ไม่เคยเล่นไม่รู้อ่ะ
สุดยอดค่ะ
เออรู้
นะคะ
เขากดอัพอะไร
เดี๋ยววันนี้นะคะก็มีคลิปแค่นี้นะคะเดี๋ยว
เลือดเขาอัพจนจะตันหมดแล้วเนี่ยเจ็ดร้อยหกสิบสอง
คลิปต่อไปเราจะมาเล่น Pop It ให้ดูนะคะไม่ใช่เดี๋ยวเล่นอะไรก็ได้เนาะเล่นของเล่นนะคะ
แล้วไอ้อันแรกคืออะไรอ่ะที่มันเป็น
ไปเดี๋ยวไป
ที่มันเป็นลูกกลมๆอ่ะ
ไปดูกัน ตอนอื่นนะคะตอนอื่นน่าจะมี ของเล่นของเล่นสนุกๆนะคะวันนี้นะคะก็บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย
นี่ไอของเล่น
ใช่บ๊ายบายกัน
อะไรวะอะไรไม่ไม่รู้
บ๊ายบายครับ